สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel พลังบวกวันละนิด วันนี้ผู้พูดจะมาพูดใน playlist เรื่องราวมหัศจรรย์ ชื่อเรื่องว่าคนใจดีที่ไม่รู้จัก เป็นเรื่องราวของผู้พูดเองค่ะ หรือเหตุการณ์ที่ผู้พูดได้พบได้เจอมา โดยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการช่วยเหลือของพวกเขามาแบ่งปันให้กับผู้ฟังทุกท่าน เรื่องแรกสมัยที่ผู้พูดได้อยู่ที่กรุงเทพขณะกำลังรอรถเมล์สายหนึ่งอยู่ มีหญิงชราเข้ามาขายของแก่ผู้พูด หญิงชราคนนั้นบอกว่าสิบบาทสิบบาท ช่วยซื้อหน่อย ช่วยซื้อหน่อย ด้วยความสงสารผู้พูดจึงซื้อมาสองชิ้น ชิ้นแรกเป็นถุงยางมัดผมถุงหนึ่ง ชิ้นที่สองเป็นผ้ามัดผมหนึ่งชิ้น ก็ได้จ่ายเงินให้กับคุณยายคนนั้นยี่สิบบาท ทันใดนั้นเองคุณยายก็ตะคอกใส่ผู้พูดว่า นี่มันอันละยี่สิบบาท ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีกยี่สิบนะ ทำแบบนี้ไม่ได้ เอาเปรียบคนแก่นะ เอาเงินมาเพิ่มเลย ผู้พูดที่ได้นั่งอยู่ตรงนั้นก็รู้สึกเขินอายและไม่กล้าที่จะโต้เถียงใดๆ แต่พูดกับคุณยายว่าคุณยายขายอันละสิบบาทไม่ใช่เหรอคะ คุณยายก็บอกว่าไม่ใช่ อันละยี่สิบบาท เอาเงินมาเพิ่มเลย ด้วยความที่ผู้พูดก็ไม่ค่อยจะมีเงินเท่าไหร่ และก็อยากที่จะประหยัดเงิน ก็เลยไม่ได้ให้ยาย ไม่ได้ให้เงินยาย แต่ขอคืนของแทน โดยเอาของที่ซื้อมาหนึ่งชิ้นก็คือผ้ามัดผมคืนคุณยายไป แต่คุณยายไม่รับคืน คุณยายบอกคุณยายอยากได้เงินมากกว่า ซึ่งดูจากสภาพของสิ่งของที่คุณยายขายให้มันก็ไม่น่าจะถึงชิ้นละยี่สิบบาท เป็นของที่ขายตามตลาดนัดทั่วไปก็ประมาณห้าบาทถึงสิบบาทด้วยซ้ำ คุณยายก็ยืนประชันหน้า ส่วนผู้พูดเองก็นั่งเนาะนั่งรอรถเมล์อยู่ มันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากสำหรับผู้พูด เหมือนตอนนี้กำลังถูกรีดไถเงินอยู่ จะคืนของให้ก็ไม่ได้ และแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาแล้วบอกกับพวกเราทั้งสองคนว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผู้พูดก็ค่อยๆเล่าเรื่องราวทั้งหมด ผู้หญิงคนนั้นก็ได้มองไปที่ยายคนนั้นแล้วก็บอกว่าก็แค่คืนของ ยายคนนั้นก็รู้สึกเหมือนว่าจะได้สติอะไรบางอย่าง และรับของแล้วก็เดินจากไป ดิฉันรู้สึกขอบคุณผู้หญิงคนนั้นมากที่เข้ามาเคลียร์ปัญหาระหว่างคุณยายกับดิฉัน ดิฉันรู้สึกว่าตอนนั้นดิฉันคงเจอมิจฉาชีพในร่างของหญิงชราที่น่าสงสาร ดิฉันทำได้เพียงแค่ยอมรับถุงหนังยางถุงเล็กๆถุงละยี่สิบบาท ถ้าไปซื้อที่อื่นก็ถุงละสิบบาท แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะถือว่าเป็นบทเรียนที่ดิฉันได้รับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราไม่ควรสงสาร ใครก็ตามที่ทำตัวน่าสงสาร เพราะบางทีเขาอาจจะมีแผนการอะไรบางอย่าง เพื่อหลอกลวงเราก็ได้ ขอบคุณพี่สาวคนนั้นอีกครั้งที่มาช่วยในการเคลียร์ปัญหาในครั้งนั้น เพราะขณะนั้นเองคุณยายก็ทำท่าทางยียวน ชวนทะเลาะอย่างมาก ดีที่การทะเลาะไม่ยืดเยื้อหรือว่าปัญหาไม่ยืดเยื้อไป เรามาต่อในเรื่องที่สองเลยนะคะ เรื่องที่สองก็คือเรื่องตอนผู้พูดหลงทางในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ คิดว่าดูแผนที่ จี พี เอส ในโทรศัพท์ถูกแล้วนะคะ ก็เดินเรื่อยๆเรื่อยๆ ทางที่ความจริงแล้วมันเป็นทางที่ผิดนะคะ ก็มีหญิงชราคนนึงเดินเข้ามา เขาก็เข้ามาด้วยความสงสัยนะคะ ก็มาถามว่าลูกจะไปไหน ผู้พูดก็ได้ตอบเธอว่าก็จะไปตรงสถานที่ผู้พูดอยากไปนะคะ แล้วคุณยายเขาก็บอกว่ามาผิดทางแล้วลูก ลูกต้องไปทางนู้น พอดีว่าทางที่หลานสาวของคุณยายเนี่ยเขาก็กำลังจะไปทางนั้นเหมือนกัน ติดรถคุณยายไหม ดิฉันด้วยความที่ตอนนั้นก็ยังเด็กก็เลยตอบตกลงไปนะคะ หลานสาวของคุณยายเขาก็ได้มานะ ให้ผู้พูดขึ้นรถนะคะ และก็ไปส่งยังที่หมายอย่างปลอดภัยนะคะ ผู้พูดก็ไม่ได้ถามชื่อของคุณยายและก็หลานสาวเขานะคะ แต่ก็ยังรู้สึกขอบคุณและจดจำเรื่องราวในเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะคะ โชคดีที่คุณยายคนนั้นไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ แล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะคะ ที่จะขึ้นรถใครสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ ยังไม่ปลอดภัยนะคะ ถือว่าตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่โชคดีนะคะ แล้วก็ได้เจอคนดีนะคะ และเรื่องต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของคุณตาคุณยายนะคะ มีวันหนึ่งคุณตาคุณยายก็ขับรถกระบะคันเก่าๆไปด้วยกันนะคะ ไปที่ไร่นะคะ อยู่ๆก็มีรถกระบะคันนึงเข้ามาชนท้ายเลยนะคะ จากนั้นก็จอดรถคุยกันนะคะ โดยเขาเรียกร้องให้คุณตาคุณยายจ่ายเงินให้กับ แล้วก็มีผู้ชายคนนึงนะคะ เห็นเห็นเหตุการณ์อยู่ก็เลยเดินเข้าไปคุยกับคุณตากับคุณยาย แล้วก็คุยกับมิจฉาชีพคนนั้นนะคะ เขาก็บอกว่าคุณมีหลักฐานไหมที่จะมาบอกว่าคุณตาคุณยายเนี่ยเขาชนเขาเขาชะลอรถและทำให้รถของคุณชนกับท้ายรถเขาแล้วก็ทำความเสียหายให้กับรถคุณ เอางี้ไหมเราขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของตำรวจจราจรไหม เดี๋ยวผมจะโทรคุยกับตำรวจจราจรให้ครับ พอมิจฉาชีพได้ฟังแบบนั้นเขาก็รู้สึกกลัวเลยค่ะ เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วก็ขึ้นรถแล้วก็รีบรีบออกรถไปเลยนะคะ คุณตาคุณยายก็รู้สึกขอบคุณผู้ชายคนนั้นมาก แล้วก็รวมถึงดิฉันเองนะคะ ก็ขอบคุณผู้ชายคนนั้นมาก ที่ได้ช่วยเหลือคุณตาคุณยายไม่ต้องให้เงินกับมิจฉาชีพนะคะ มีข่าวในโทรทัศน์นะคะ ที่มิจฉาชีพใช้กลลวงอย่างนี้เพื่อที่จะหลอกผู้สูงวัยหลอกรถที่ไม่มีกล้องติดหลังอย่างเงี้ยนะคะ รถเก่าๆ มิจฉาชีพทำงานกันเลยนะคะ และหวังว่าคนที่ดีคนที่เลือกทำอาชีพที่สุจริตนะคะ จะปลอดภัยจากคนเหล่านั้นนะคะ เรื่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ เพื่อนของ ดิฉันนะคะ ที่ทะเลาะกันในงานถนนคนเดินนะคะ ทะเลาะกันอย่างรุนแรง อยู่ๆก็มีฝรั่งคนนึงนะคะ เขาก็ได้เดินเข้ามาแล้วเขาก็มาห้ามไม่เพื่อนของดิฉันทะเลาะกันนะคะ แล้วเขาก็ใช้ความพยายามอย่างสุดความสามารถเลยที่จะช่วยกับช่วยให้เรื่องนี้คลี่คลายได้นะคะ ก็ขอบคุณฝรั่งคนนั้นด้วยที่ได้เข้ามาช่วยเหลือคลี่คลาย ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ปัญหาของเขา แต่เขาก็ทำให้เรื่องคลี่คลายได้นะคะ เรื่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่น้องสาวของฉันนะคะ ได้ประสบ อุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้มกลางถนนนะคะก็มีชาวต่างชาติกลุ่มนึงได้ช่วยน้องสาวของดิฉันนะคะ ก็ได้พาไปโรงพยาบาลแล้วก็ดูแลอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งแปลกมากเลยนะคะ ที่คนต่างชาติเขาจะช่วยเขามาท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีเวลาที่จะเอามาช่วยเหลือให้กับน้องสาวดิฉันนะคะ ก็ขอบคุณเขามากเลยนะคะ เรื่องสุดท้ายนะคะ ก็มันเกิดขึ้นกับตัวดิฉันนะคะ ก็คือได้กรอกเบอร์โทรศัพท์เพื่อจ่ายค่าบิลโทรศัพท์สิ้นเดือนให้กับคุณตานะคะ แต่กรอกเบอร์ผิดค่ะ แล้วก็ไม่ได้เช็คให้ดีๆก่อนนะคะ ก็เลยไปจ่ายค่าโทรศัพท์ให้กับเบอร์ที่ผิดนั้น แล้วก็ได้โทรไปหาเบอร์นั้นนะคะ แล้วก็ได้ขอร้องให้เขาช่วยเช็คหน่อย แล้วก็ให้ช่วยขอโอนเงินกลับมาให้เราหน่อยได้ไหม และโชคดีมากเลยนะคะ ที่เจ้าของเบอร์นั้นเขาก็เป็นคนดีนะคะ เขาก็ได้โอนเงินค่าโทรศัพท์กลับมาให้กับดิฉันนะคะ กับคุณตานะคะ โชคดีมากเลยนะคะ ที่เป็นเขาที่มีน้ำใจและเป็นคนดี ก็ต้องขออภัยนะคะ ที่ได้ทำให้เขาเสียเวลานะคะ แล้วก็ทำให้เขาต้องมาวุ่นวาย ต้องมาเจอปัญหากับความสะเพร่าของตัวดิฉันเองนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักคนเหล่านั้น เราแม้แต่ถามชื่อเราก็ไม่ได้ถามนะคะ แต่ว่าพวกเขาก็จะยังอยู่ในความทรงจำของเราเสมอนะคะ พวกเรานะคะ ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย เคยได้รับความเมตตาจากคนที่ไม่รู้จักยังไงบ้างนะคะ นอกจากเหตุการณ์ที่ได้เล่ามานะคะ ก็ยังมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เลยนะคะ ที่ได้รับความเมตตา ความ ความรักจากคนที่ไม่รู้จักนะคะ แม้กระทั่งชื่อที่อาจจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตาด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็ได้รับผลดีจากการกระทำของเขานะคะ แล้วสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะหล่อหลอมให้สังคมเป็นสังคมที่น่าอยู่ขึ้นนะคะ แล้วก็ตกทอดไปสู่ลูกหลานในสังคมต่อไปนะคะ ในชีวิตนี้นะคะ เราจะเจอคนที่เราไม่รู้จักแล้วเขามาช่วยเหลือเราสักกี่ครั้งกันนะคะ ก็เป็นคำถามที่น่าคิดนะคะ ดิฉันเองนะคะ ผู้พูดก็อยากที่จะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะ ที่ไปช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่เอ่ยนาม โดยที่เราไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักเขานะคะ คิดว่ามันก็เป็นความโรแมนติกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังในพอดแคสต์นี้นะคะ ขอให้พวกท่านทุกคนที่จะโชคดีเจอคนที่ดีนะคะ รู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม ก็ล้วนแต่มีดีและไม่ดี เราไม่อาจตัดสินพวกเขาได้จากการกระทำเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ เนื้อแท้ของมนุษย์เป็นสิ่งยากจะรู้ได้นะคะ ขอเพียงแค่เราพยายามและกระเสือกกระสนที่จะทำความดีที่จะละทิ้งสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต เราก็สามารถที่จะเป็นคนดีและสร้างอิทธิพลที่ดีให้แก่คนอื่นนะคะ ขอเชิญทุกท่านร่วมคอมเมนต์แบ่งปันเรื่องราวของท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งสร้างพลังบวกให้แก่สังคมกันเถอะค่ะ ขอบคุณค่ะ